โหครับ
ครับผม
พี่ยักษ์นี่ผมบอสนะ
บอสว่า
เป็นไงครับทนายได้โทรหาพี่ไหม
ยังไม่โทรมาเลยให้แกว่างก่อนก็ได้
แกดูทรงแล้วแกจะไม่โทรแล้วแกจะขึงขังด้วยผมก็
เอาก็แล้วแต่ถ้าขึงขังแกก็ต้องโดนไปด้วยอ่ะทนายไม่ฟังโจทย์ในส่วนอื่นน่ะฟังแค่นั้นก็พี่ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ
เออ
เออจริงๆอ่ะตัวประสงค์พี่อ่ะพี่ไม่อยากให้บอสไปเกี่ยวข้องกับ
โทร
ที่จะต้องโดนร่วมฟ้องไงมูลค่ามันก็เยอะไงความเสียหายอ่ะ
เออ ครับ
เออ
เออมาก็เนี่ยก็แก้คำร้องให้ตามนั้นแหละผมก็ เออ wording บางอันพี่ก็ตัดออกไป
ไม่ก็มันจะมีเอกสารที่ประกอบไปด้วย เอกสารลูกบ้านที่ก็โดน ไอ้ทางอนันดาส่งมาน่ะที่พี่บอกบอสน่ะนั่นแหละพี่ต้อง ว่าให้ทางทนายให้เห็น
เออ
คือถ้าเมาจะมาคุยกับกลุ่มที่เขาจะฟ้องเนี่ย
ที่ มาไม่คุยแล้วแหละผมก็โอเคแต่ว่าทนายเราก็ไม่ยอมคุยนายศิลานะ
เอาไม่คุยก็แล้วแต่เพราะว่าทางนี้เขาก็มีธงที่จะร้องทนายอยู่แล้วถ้าทนายทำแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้เพราะทนายก็
เออ อยู่แล้ว
บอสก็บอกทนายไปแล้วถูกไหมล่ะไม่ใช่ไม่บอกว่าเออเนี่ยลูกบ้านเขามีปัญหาเนี่ย
บอก
มันยังไม่เรียบร้อยแล้วคุณจะไปด่วน ส่งแถลงไปเพื่ออะไรอ่ะ คุณก็ต้องลงมาคุยก่อนเลย
ผมบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเองใช่
อืม
บอกไม่อยากให้มันบานปลายเนี่ยอย่างนี้คุยกันก่อน
ก็พี่ไงพี่ต้องการคุยกันก่อนคืออย่างพวก เนี่ยอย่างที่อ้อมันพิมพ์ไปในกลุ่มอ่ะที่มันพูดถึงไอ้เมาอ่ะก็คือถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณก็พิมพ์แจ้งมาว่าเป็นยังไง ลูกบ้านเขาจะได้รู้เหมือนอย่างบอสอ่ะบอสก็ยังพิมพ์มาเลยถูกไหมล่ะ
ครับ
เออ ถ้าคุณจะปกป้องสิทธิ์ของลูกบ้านน่ะ แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันตัดทิ้งไปเถอะถ้า เขาไม่คุยกับไอ้เมาอยู่แล้วกลุ่มเนี้ย
อ๋อใช่อ่ะไม่ โอเคพี่อันนี้ก็
อืม แต่ว่าเขาจะคุยกับทนายว่าถ้าทนายอ่ะ
โอเคแล้วเข้าใจตรงกัน
เห็นปัญหาถึงแท้จริงก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเอกสารที่เก็บย้อนหลังเนี่ยมันมีหลักฐานอะไรบ้างเนี่ย ทนายต้องรู้ก่อนไม่ใช่ทำแถลงไปแล้วมันเกิดประเด็นปัญหาของลูกบ้านนะทำไงอ่ะ
มีอะไรเดี๋ยวผมส่งให้แทนไหมล่ะพี่มีอะไรหรือว่าผมส่งไม่ได้เพราะอยากจะคุยโดยตรงพี่อยากจะคุยกับ
อยากคุยโดยตรงอยากให้ทนายมาดูเอกสารด้วยซ้ำไปหรือว่าจะให้ไปก็ได้
ใช่
เดี๋ยวพี่เอาเอกสารไปให้ดูว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เออผมก็บอกเขาไปแล้วพี่เมา
โครงการทำผิดอะไรบ้าง
ก็เข้าใจนะว่ามีแต่พี่เมาก็ถามว่า หรือจะนัดมาคุยกันเลยเมื่อไหร่ก็ให้งานมาคุยอย่างเงี้ยผมก็เออจริงๆอะกลุ่มที่เขาจะฟ้องเขาก็อยากจะอย่างนั้นแหละ อยากจะคุยกับทนาย
คือไม่อยากให้มันไปอย่างบานปลายอย่างที่บอสว่านั่นแหละถ้ามันบานปลายมันก็ไม่ดีหรอก
เออ
จริงๆ
เดี๋ยวหรือพี่ยักษ์ลองจะโทรไปหาแกดูอะ
ให้เขาสะดวกดีกว่าแต่ถ้าเขาจะยื่นอย่างนั้นถ้าทนายไม่ฟัง
พี่ลองคุยดู
โจทย์ในส่วนที่ของพี่ก็แล้วแต่ลูกบ้านเขาก็พร้อมฟ้อง
ทนาย ทนายไม่เชิงไม่ฟังหรอกทนายแค่แบบ เอ๊ะทำไมผมต้องโทรอะไรประมาณเนี้ยประมาณนั้น
เอา
ถ้าพูดง่ายๆนะ
ก็คุณรับจ้างผมทำคดีอ่ะ
ใช่
เออคุณพูดแบบกำปั้นทุบดินเนี่ยมันโอ้โห คุณเอาเงิน
ประมาณว่าเอ้ยผมก็ทำหน้าที่ตัวเองแล้วอะไรประมาณ
ค่าทนายไปแดกแล้วคุณจะพูดแบบนี้ได้ไง
แค่แบบผมรวบสรุปใจความนะเขาก็ไม่ได้พูดกันอย่างนั้นหรอกพี่
ถูกล่ะ โอ้ยถ้า
<laughs> แค่แบบประมาณ
พูดอย่างนั้นมันก็เอาเฮ้ยงั้นก็ เปลี่ยนไปหรือเปล่าทนายนี่มันไม่ใช่อ่ะคือบอสพี่เข้าใจสิ่งที่บอสเป็นตัวกลางอ่ะ คืออยากอะไรให้มัน คือถามว่า105 ล้านเนี่ย พอฟ้องไปเอาบอสอาจจะหลุดอาจจะเป็นกันเป็นพยาน แต่ไอ้สามคนอ่ะมันจะเอาเงินไหนมาชดใช้ค่าเสียหายอ่ะ ไม่อยากให้ถึงขนาดนั้น
ใช่ใช่ผมอยากอย่างนั้นเราผมอยากให้มัน
เออ ถ้าไหน
หมู่บ้านมันดีมันเดินต่อไปแค่นั้นแหละ
ทนายอ่ะต้องเป็นตัว ไกล่เกลี่ยตัวหาข้อสรุปร่วมกัน ไม่ใช่ว่าเอ้ยรู้ว่าลูกบ้านจะฟ้องเอาฟ้องก็ฟ้องอะไรเงี้ยคุณรู้ว่ารู้คุณเป็นนักกฎหมายคุณต้องยิ่ง
เดี๋ยวผมลอง ถ้าอย่างนี้เดี๋ยว ได้พี่เดี๋ยวผมเข้าใจ
อันนั้นหน่อย
เดี๋ยวผมอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมลองโทรไปแบบถ้าว่างแล้วเดี๋ยว จะลองประชุมสายดูเงี้ยแล้วพี่ยักษ์ก็เข้ามาในสายอย่างนี้ได้ไหมผมเป็นคนเชื่อไหมอย่างนั้นได้ไหมพี่
อืม อืม เอาอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้คือพี่ไม่อยากโทรไปเพราะว่าจริงๆนะคือทนายเขาต้องฟังโจทย์ทุกท่านไม่ใช่ฟังแค่นั้น
ใช่
เอาอย่างวันนั้นนะเอาที่ประชุมไอ้ที่ลูกบ้านอ่ะ
ใช่ผมก็บอกแล้ว
พี่ไปที่ไม่ขนาดพี่ไม่มีเวลาก็เลยไปบอกว่าโอเคมันมีสามอย่างนะถนน ซ่อมให้เสร็จรั้วระหว่างเฟสแล้วก็เชิญอาจารย์มาตรวจก็แค่นั้นเอง แล้วอนุก็ลงมาตรวจแล้ว ถ้าอนุไม่ลงมาตรวจถ้าไม่มีเอกสารอนุอ่ะพี่จะยังบอกว่าเออโอเค ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนี่มันถึงอนุเพื่อที่จะตัดตั้งนิติแล้วอ่ะ
อืม
ในเมื่อคุณคำสั่งอนุทำไมพี่
อนุเขาก็มีคำสั่งเอออนุก็มีคำสั่งมาให้ทำสามข้อนั้นเสร็จก่อน
ใช่ ถูก ใช่แล้วพี่ก็ไปแจ้งความแล้วก็เอาใบแจ้งความน่ะไปให้ทางปลัดเอาไว้ด้วยว่าผมแจ้งความแล้วนะว่า
แยก
หนึ่งจะต้องทำสามอย่างนี้เสร็จก่อนแล้วยังจะ สามารถจัดตั้งนิติได้ตามขั้นตอนต่อไปอนันดามันก็บอกรับปากไพรัตในคลิปมันก็บอกโอเค
อืม
ก็ยังเซ็นรับเอกสารร่วมกันว่าโอเค จะซ่อมตามนี้แต่มันก็ไม่มาซ่อมแล้วจะให้พี่ทำไงอ่ะ
แค่นี้ ใช่
เออก็คุณรับปากต่อหน้าอนุไปเดียวด้วยซ้ำไปยังมีคลิปมีรูปมีบันทึก ครบทุกอย่าง
เนี่ยสนใจอ่ะพี่
อืมมันไม่สนใจแล้วจะให้พี่ทำไงอ่ะ
ผมว่า ผมว่ามันสนใจศาลอย่างเดียวแหละ
เออ อ้างเห็น ส่งข้อความอะไรมาในกลุ่มมันพี่จะโอ้โห เหมือนมันไปนั่งในศาลกับเราเลยไอ้พงษ์อ่ะ
อ๋อ ผมขี้เกียจต่อปากต่อคำแล้วคนคนนั้น
บางที
เหนื่อย
มันทำให้บิดเบือนทำให้ ลูกบ้านไขว้เขว
ใช่ก็ไป
ก็ไม่เป็นไรหรอกลองบอสลองอันนั้นดูพี่จริงๆอ่ะ
ครับ
ตัวพี่เองนะบอสพี่พูดอย่างบริสุทธิ์ใจพี่ไม่อยากให้บอสไป ตกในการที่จะเป็นจำเลยกับร่วมกับ กลุ่มนั้นเขา
อืม อืม
ทำอะไรให้ทีมบริสุทธิ์อ่ะเราอยู่ยังไงเราก็อยู่ได้ตรงไปตรงมาเราเอาความจริงมาพูดอ่ะ
ส่วนผมนะ ส่วนผมนะพี่ ผมก็อยากให้เรื่องนี้มันดำเนินไป สักทีเพราะมันก็มีความเดือดร้อนมันลูกบ้านเขาก็เดือดร้อน ผมก็ไม่อยากที่แบบถึงขั้นมาฟ้องกันเองหรอก แต่ก็ต้องให้มันถูกต้องผมอะไม่แบบไม่ถูไถแบบไม่เอาแค่80%นะหรือผมเอา100%นะตามที่มันควรจะเป็นตามสิทธิ์ของเราอะ
บอสพี่จะบอกบอสอีกอย่างหนึ่งนะอนันดาจะโดนฟ้องเรื่องอะไรรู้ไหม
บอกมัน
เรื่องบ่อพักบ่อน้ำเสีย
อ๋อใช่แต่ว่ามันโอเคมันไม่ได้บำบัดก่อนถูกไหมพี่
ใช่ทีนี้หมู่บ้านเราพอจัดตั้งนิติเสร็จเนี่ย
มันทิ้งเลย จะสวยต่อ
เราจะซวยรอบที่สองก็คือเราจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับชาวนาทุกปี
อืม
เราจ่ายค่าส่วนกลางแล้วก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับชาวนาทุกปีเพราะว่าเราสูบน้ำลงคลองเราไม่มีบ่อบำบัด
พอมันกลายเป็นทรัพย์สินของเราแล้ว อืม สรุปก็คือชัวร์เลยใช่ไหมพี่ว่าผิดเพราะว่าตอนนั้นน่ะกังขากันอยู่ว่า บ่อบำบัดมันทำก่อนกฎหมายใหม่
ไม่ใช่
กฎหมาย อ๋อ
พี่เข้าไปคุยที่กระทรวงทรัพย์แล้ว
ครับ
เชื่อไหมเราว่าพี่ไปคุยกับกระทรวงทรัพย์แล้ว
โอเค อืม
อืม
ลองตับชี้มาแล้วผิดนะจ๊ะใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่พี่นะจ๊ะ แต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ในกระบวนการอันนี้คือชาวบ้านเขาฟ้องก็แล้วแต่เขาแต่ว่าเราต้องกันตัวเราก่อนถ้าเรารับนิติมาเนี่ยเราต้องเอาเอกสารที่ทางอนันดาโดนปรับเนี่ยโดนสั่งสิ่งแวดล้อมปรับเนี่ย มายืนยันว่าคุณจะต้องแก้ตัวนี้อีก
อืม ก่อนที่จะส่งมอบให้เรา
ถูกต้อง
ครับ
มันไม่ใช่แค่เฮ้ยจะตั้งนิติจบ
อืม
รับเงินค่านิติมาจบไม่ใช่ มันมีมากกว่านั้นอีก
ครับ
คือบางครั้งอ่ะ ต้องบอกว่า เราไม่ได้เอาความจริงมาพูดกันไง
ครับ
อย่างคุณพงษ์พูดเนี่ย รู้ทุกเรื่องแหละเก่งทุกเรื่อง แต่คุณลองไปคุยกับทางกระทรวงทรัพย์เขาสิ เขาจะคุยกับคุณยังไงอ่ะ เหมือนอย่างเรื่องไอ้สุนัขอ่ะที่ก็บอกว่าให้ไปร้องเลย
พูดตัวผมไม่ค่อยนั่นแหละผมไม่ค่อยสนใจผมไม่ค่อยสนใจอะมันเหมือนไม่มีความหมายอะ ถามอะไรมาเออผมชี้แจงได้ผมชี้แจงเนี่ยไม่อยากชี้แจงผมแบบไม่ควรชี้แจงผมก็เออเอาเถอะพี่ถามนี่ผมมานั่งตอบคำถามพี่ทั้งวันคงไม่ได้อะ
บางครั้ง
เออแล้วก็แบบเออแบบ
ไปทุกแนวอ่ะโอ้
เออ ครับ ก็เลยไม่ค่อยให้ค่าพูดง่ายผมไม่ค่อยให้ค่านะถามอะไรมาผมก็เออปล่อยผ่าน
แล้วพี่อยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่านะ บอส อย่างที่เราคุยกันแล้วก็ให้
เขา นั้น
เรา
คือ ผมเรียกร้องสิทธิ์อะ
ถูก
ร้องถ้ามี wording ครบโอเค
บอก
เอา ผม
พี่แล้วนะ แต่ว่า พี่ยังบอกว่า ถ้าเราคุยกันกับทนายได้เอาทนายจะแถลงเนี่ยอยากให้แถลงเอกสารของที่อนันดาทำมาที่มันผิด
เออ
ว่าเก็บย้อนหลัง
มี
เอกสารข่มขู่ลูกบ้านเอ่ยข้อผิดกฎหมายอะไรพวกเนี้ย
ได้
พี่อาจจะไม่ได้บอกบอสแล้วไม่ได้เอาเอกสารให้บอสดูแต่ว่าพี่บอกบอสตอนนี้เลยว่าพี่พร้อม แต่พี่ต้องการถ้าทนายต้องการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆอ่ะก็ต้องเอาเอกสารพวกนี้แนบไปใน
อ่าได้
คำร้องด้วย มันถึงจะจบ
เออ เออ
แล้วเขาจะได้หายแคลงใจเฮ้ยทนายเห็นความทุกข์ร้อนของ ลูกความนะเห็นทุกข์ร้อนของ โจทก์นะที่เห็นว่ามันไม่ถูกต้องตอนที่เราคุยที่ชั้นศาลมันคุยดีแต่ว่าพอออกมาแล้ว มันก็ทำลวกๆมันไม่ได้แก้อย่าง เบ็ดเสร็จอย่างที่ตัวเองพูดอ่ะ80มันก็ยังดีแต่ว่าเนี่ยอย่างบอกว่าอนุมาตรวจเขาให้คุณแก้ งานตอนนี้คุณก็อ้างไปว่า มันมีประกันอีก5 ปีเอ้า ขนาดที่คุณยังไม่แก้แล้วอีก5 ปีคุณจะแก้ไหมล่ะ
เออ
เออถูกไหม
ครับ
เนี่ยงานไม่ยากเลยที่คุณบอกว่าเดี๋ยวมากรีดถนนแล้วก็เทพื้นให้ใหม่เราจะได้รู้ว่าข้างล่างเป็นอะไรไม่ต้อง อะไรนะตอนนั้นไอ้คอลลิ่งเอาคอลลิ่งก็ไม่ต้องแล้วตอนนี้ ต้องการแค่อยากรู้ว่าน้ำมันผุดมา รอยแตกแล้วเนี่ย มันเพราะอะไรแค่คุณเจาะไปแล้วก็เห็นแล้ว เทปูนใหม่ถูกไหมอ่ะ
พี่ครับเดี๋ยวผมต้องทำงานแล้วพี่
โอเคโอเคบอส
วางไปพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับผมครับ
เดี๋ยวนะครับพี่